One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว No Limit ทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MINIZA พาซิ่งแล้วนะครับวันนี้พี่จะมาสอนจูนรถเรโทรหรือรถคลาสสิกนะครับในเวอร์ชัน1.2.9 ให้ลง 5.7 นะครับโดยที่ไม่ใส่กันยกนะครับไฮไลท์ของคันนี้คือไม่ใส่กันยกนะครับ แนวทางรถคันนี้คือไม่ใส่กันยกนะครับแล้วพี่ในคลิปนี้พี่ทำเป็นแค่แนวทางให้น้องๆไปจูนเพิ่มกันเองนะครับเพื่อความสนุกนะครับแล้วส่วนน้องๆคนไหนที่คอมเมนต์เข้ามาว่าไม่เห็นลงได้เหมือนพี่เลยคือบางโทรศัพท์บางเครื่องมันก็ไม่เหมือนกันนะครับความเสถียรก็ไม่เหมือนกันนะครับให้น้องๆเกลี่ยดีๆนะครับ สำคัญที่รอบสับเกียร์นะครับพี่ย้ำทุกคลิปนะครับสำคัญที่รอบสับเกียร์นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าเครื่องยนต์ทำยังไงบ้างนะครับ เครื่องยนต์อัพเต็มทุกอย่างเลยนะครับน้องๆ ระบบอัดอากาศหรือ intake นะครับอัพเต็มนะครับท่อไอเสียพี่ใช้เป็นท่อ4นะครับ เครื่องช่วยอัดอากาศพี่ใช้เป็น Pro Charger นะครับ เกียร์นะครับเกียร์ใช้เป็นเกียร์6 speed นะครับ คลัตช์อัพเต็มครับ flywheel อัพเต็มครับ ช่วงล่างอัพเต็มทุกอย่างเลยนะครับ โช้คหลังใช้เป็น torque arm นะครับ roll bar นะครับอัพเต็มทุกอย่างเลยนะครับยกเว้นร่มนะครับที่ไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ billy bar นะครับไม่ได้ใส่นะครับ billy bar หรือกันยกไม่ได้ใส่นะครับ ไฮไลท์ของคันนี้อยู่ที่ตรงที่ไม่ใส่ billy bar นะครับแล้วเวลาลงได้นะครับ กล่องนะครับอัพเต็มทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นกล่องไนตรัสนะครับไม่ได้อัพนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่ได้ไล่ไนตรัสนะครับน้องๆคนไหนก็เช่นน้องๆก็เช่นกันนะครับถ้าไม่น้องๆคนไหนที่ไม่อยากใส่ไนตรัสวิ่งไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ เพราะว่าเสียดายเงินนะครับ ขนาดล้อยางนะครับความกว้างความสูงของยางหลังนะครับสูง32นิ้วนะครับกว้าง21นะครับขอบ13นะครับ ล้อหน้านะครับสูง25นิ้วนะครับกว้าง4นิ้วนะครับขอบ14นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจูนกันเลยนะครับว่าจูนยังไงนะครับพี่พาไปดูวิธีการจูนนะครับ เกียร์นะครับใช้เหมือนพี่เลยนะครับเกียร์นะครับใช้เหมือนพี่เลยนะครับ clearance นะครับช่วงล่างนะครับ clearance นะครับหน้า 0.20 นะครับหลัง 0.21 นะครับค่า K สปริงนะครับหน้า 47,000 นะครับหลัง 23,000 นะครับค่า bump นะครับ 1,000 ทั้งหน้าและหลังนะครับค่า rebound 7,000 ทั้งหน้าและหลังนะครับ ความกว้างของฐานล้อนะครับล้อหน้า 0.00 นะครับล้อหลัง 0.10 นะครับ billy bar ไม่ได้ใส่นะครับ weight balance นะครับขึ้นสุดที่ 0.06 นะครับเดินหน้าที่ 0.60 นะครับ กล่องนะครับ รอบนะครับ ใช้ launch control นะครับ หรือล็อกรอบออกตัวนะครับ ใช้ที่เปิดที่ 9,000 นะครับ รอบเปิดไปที่ 10,000 รอบเลยนะครับ รอบเปิดไปที่ 10,000 รอบเลยนะครับ shift right แล้วแต่น้องๆจะตั้งนะครับ พี่ตั้งไว้ 9,000 นะครับ แล้วแต่น้องๆจะตั้งนะครับ ส่วน Delay Box ปิดไปเลยนะครับ แต่น้องๆคนไหนที่เล่น Delay Box อยู่ก็เปิดก็ได้นะครับ เพื่อความถนัดและเคยชินนะครับ ระบบน้ำมันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ระบบน้ำมันนะครับ Perfect Tune นะครับ ไฟก็เหมือนกันครับ Perfect Tune เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปวิ่งให้ดูนะครับ3 run นะครับ ที่พี่ลองจูนมานะครับ รถวิ่งที่วิ่งได้3 run แล้วเวลายืนนะครับ มันจะยืนอยู่แบบนั้นนะครับ มันจะคือเวลาที่เสถียรที่สุดนะครับ ของเกมนี้นะครับ แต่ถ้าวิ่งได้ run หนึ่งแล้วเวลากระโดดไป พอวิ่งอีก run หนึ่งแล้วเวลามันกระโดดไป แสดงว่ารถเรายังไม่ยืนได้นะครับ เวลาเรายังไม่ยืนนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองดูนะครับว่ามันจะวิ่งยืนได้หรือเปล่านะครับ มาที่ Test and Tune ครับ สนาม 405 นะครับ วันนี้พี่ขอใช้เป็นสนาม 405 นะครับ ย้ำน้องๆนะครับ ก่อนเข้าไปวิ่งให้ดูนะครับ ย้ำนะครับ burn ยางนะครับ น้องๆคนไหนที่ใช้ดิจิตอลเหมือนพี่นะครับ burn ยางนะครับ ให้ได้ใกล้เคียงพี่นะครับ 124 125 นะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่ใช้เข็มนะครับ ให้ burn ให้เข้ากลางที่สุดนะครับ สังเกตรอบสับเกียร์ดีๆนะครับ รอบสับเกียร์นะครับ เพราะว่ารถไม่มีกันยกหรือไม่มี wheelie bar นะครับ ถ้าเกิดเราสับเกียร์ผิดนิดเดียวหรือ burn ยางเกินนิดเดียว รถมันจะยกล้อนะครับ รถมันจะยกล้อนะครับ มันรถขับยากมากนะครับ โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวพี่พาไปดูใน run แรกเลยนะครับ ไป
Five billion and 40 naughty shorty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl. Well, on the way this time, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. Girl, I you can be the
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการจูนรถคลาสสิกรถเรโทรในเวอร์ชัน1.2.9 ให้ลง 5.7 นะครับ ฝากน้องๆนะครับ คนที่ติดตามคลิป พี่ระหว่าง MINIZA พาซิ่งปะทะ MDF Channel นะครับ ฝากน้องติดตามไว้เลยนะครับ มีรอบแก้มือแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราคุยกันส่วนตัวแล้วนะครับ ว่าขอแก้มือนะครับ คือฝั่งพี่ป้อมเขาขอแก้มือนะครับ เดี๋ยวน้องๆรอดูเลยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ก็วันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ